เออ อยู่ดีນະ.
ໄດ້ໃສ່ບໍ່ເສື້ອ? ບໍ່ໃສ່ແລ້ວເນາະ.
ເອີ ອີນາຍນີ້.
ໄປບໍ່ເລີຍ?
ເຮົາຢູ່ສວນມັນບໍ່ນະ?
ນີ້ນະ ໄປທາງ
ເອີ ໄປກໍໄປນະ.
ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປກ່ອນທຸກຄົນ ບາຍບາຍ. ສະຫວັດດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາຫາບ່າວພວງຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາພໍ້ກໍເຫັນເພິ່ນຖາງຫຍ້າບໍ່ຫະ? ມາຫາເພິ່ນຄືເກົ່າເນາະ ວ່າເพิ่ນໄປໃສມື້ນີ້ເນາະ ໄປເກັບກາເຟບໍ່ ບ່າວພວງນີ້ເນາະ. ລາວຢູ່ກັບເມຍລາວບໍ່ເນາະ? ເບິ່ງກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ລາວຖາງຫຍ້າຢູ່ເນາະ ລາວຊິເຮັດອີສັງເດ້ເນາະ. ເບິ່ງໄປສຳພາດເພິ່ນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຮັດອີສັງລະບ່າວພວງຫະ? ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີນະ.
ເຮັດຫຍັງລະນີ້? ຖາງຫຍ້າ. ຖາງຫຍ້າເຮັດອີສັງແຫຼະ?
ເອີ ວ່າຊິທາງລະຫົວນະ.
ຮະ?
ເຮັດຮົ້ວ.
ເຮັດຮົ້ວ.
ໂດຍ.
ເອີ ເຮັດຮົ້ວບໍ່ນີ້?
ໂດຍ ວ່າຊິ ນີ້ແຫຼະ ເຮັດຮົ້ວຕາມແດນນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ໂອ້ ບໍ່ໃສ່ເສື້ອເນາະ. ບໍ່ວ່າທີ່ເຫັນຂ້ອຍມາກໍຖອດອອກເລີຍ.
ເອີ ບໍ່ນາ.
ບໍ່ ແມ່ນບໍ່ ບ່າວພວງນີ້?
ເອີ ຮ້ອນໆນະນະ.
ຮ້ອນ.
ໂດຍ.
ເອີ ຊິເຮັດຮົ້ວບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ອໍ ກຳລັງຖາງເນາະ. ໃສເມຍໄປໃສເລີຍ?
ເຮີ້ຍ ນາງມັນເຂົ້າໄປໃນ.
ເຂົ້າໄປໃນ.
ໂດຍ.
ເອີ ໄປນັ່ງສຳພາດກ່ອນໄປ.
ສຳພາດບໍ່ນາງ?
ເອີ ຂຸດແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເຮົາຈະພາຕີນະ ເຮົາຊິເຮັດນີ້ກັນຕີ.
ເຈົ້າຊິຂຸດກ່ອນ.
ໂດຍ.
ເອີ ຊິເຮັດຮົ້ວບໍ່ນີ້?
ນາ ຊິເຮັດຮົ້ວ.
ຕາມແດນບໍ່?
ໂດຍ.
ທາງນີ້ດິນເຂົາບໍ່?
ເອີ ດິນເຂົານະ.
ເພື່ອເສຍໄດ້ຕິເຈົ້າ.
ໂດຍ. ນີ້ແຫຼະ ເຮັດນີ້ແຫຼະ ເຮັດແດດນີ້ແຫຼະ ຊິເຮັດ. ເຮັດຊື່ມາຈັ່ງຊີ້.
ບໍ່ ຊິຂຸດເລີຍບໍ່ນີ້?
ເອີ. ປະເທດໄປທາງນັ້ນເນາະ.
ເອົາ ສຸດເຈົ້າແຫຼະ ຂ້ອຍມາສຳພາດເຈົ້າເນາະ.
ຕົວນີ້ເອົາລົງທາງແລ້ວ ຕອນນີ້ທາງເຂົາ.
ເຈົ້າທາງເຂົາ.
ໂດຍ. ເພິ່ນຈະມາກັບໃຜນັ້ນ?
ມາຜູ້ດຽວແຫຼະຂ້ອຍ. ເອີ.
ໂດຍ. ໂອ້ ສຳພາດກັນບໍ່ນະ?
ເອີ ສຳພາດກ່ອນ ເຂົາວ່າຈັ່ງຂຸດເນາະ.
ເອີ ສຳພາດກໍຢູ່ນີ້ແຫຼະນະ.
ຢູ່ໃສເດ?
ຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ສຳພາດບໍ່ຢູ່ເຮືອນ?
ເອີ ບໍ່ນາ.
ເອີ ເມຍເຈົ້າແຮງບໍ່ຢູ່.
ເອີ ຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ສຳພາດຢູ່ເຮືອນແຫຼະດີ ຂ້ອຍວ່າ.
ເອີ ຢູ່ນີ້ນາ.
ລົມຢູ່ນີ້.
ໂດຍ.
ເອົາຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ອະ.
ນີ້ນະນາງເນາະ.
ເອີ.
เช้าแล้วบ่ไปเก็บกาแฟนี่
เฮ้ย แล้วนะ
แล้วแหละ
ดอย
ได้เท่าไรละวานนี่
เออมื้อนั้นบ่
เออ มื้อนั้น
ได้เท่าไรดี ได้แสนปลายนะ
แสนปลาย
โดย
ได้แสนปลายเนาะ
โดย
โล 3,000 เนาะ
โล 3,000
มื้อนี้บ่ได้ไป
เออบ่ได้ไปนะ
เจ้าบ่หนาวบ่เจ้าแกะเสือออก
เออบ่หนาวดอก
บ่หนาว
โดย
โอ้ ข้อยว่าหนาว เริ่มหนาวแล้วเด้นี่
บ่ได้ กลางเว็นมันอากาศดีเด้นะ
อากาศดี
โดย
ถอดเสื้อเจ้าว่าอยากสู้ข้อย
เออบ่นา
เชื่อได้บ่ มาบัดใดก็แกะเสื้อ โอ้ เจ้านี่ อยากสู้ข้อยได้ตามเบิ่ง
เฮาแบบมาแกะเสื้อหน้าน่ะ
บ่
โดย
เออ คิดว่าสู้ข้อยซะดอก
เพิ่นจะกินแล้วบ่ข้าวนะ
ก็บ่ยัง
เออ
มานี่เลย มาสำภาษณ์เจ้าเลย
เพิ่นจะนายกินข้าวแล้วนางเนาะ
เออ ได้หยังละกิน ละสิให้ข้อยกิน
เพิ่นกินแจ่วนี่แหละ
กินแจ่ว
เออ อย่าว่านะ
<laughs> กินแจ่ว
เออ นายนี่ว่าไปเลย
เออ นางสัมภาษณ์เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นางสัมภาษณ์เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
สู้ข้อยแล้วนี่
เฮ้ย อยู่ดีนะนะ
บ่ มาเทื่อใดก็แกะเสื้อออกเจ้า
เฮ้อ มันฮ้อน
มันฮ้อน
โดย
สอนในไสตอนเช้านี่
เฮ้อ เช้าก็มันฮ้อนแน่นะ
สู้ข้อยแล้ว
เฮ้อ เฮามัก
เมียแฮ่งบ่อยู่ส่ำนี้ จักหน่อยข้อยอดใจบ่ไหวเด้อหะ
เฮ้ย อย่าว่าแนวนั้นนะ เฮ้ย จะมาสัมภาษณ์บ่นี่นางมื้อนี้นะ
ฮะ
จะมาสัมภาษณ์บ่มื้อนี้
มาสัมภาษณ์แล้วก็มาหยอกเจ้านำ
เออ
คิดฮอดเจ้า
เฮ้อ บ่นา เฮ้ย จับออกนะ
โดนแล้วได้บ่ได้ใกล้กันนี่เนาะ
เฮ้ย จับออกนะนะ
ยับออก
โดย
โอ้ ยับเขาเป็นหยังเลย
เฮ้อ มื้อนั้นก็ไปเก็บกาแฟนำกัน
แล้วเก็บกาแฟก็บ่ได้ลมกันเด้ มัวแต่เก็บกาแฟ
เฮ้อ
บ่ได้ลมกับเจ้า มื้อนี้ดีแล้วโอกาสเมียเจ้าแฮ่งเข้าในบ่
เฮ้อ โดย
เนี่ยเมียแฮ่งเข้าในจักหน่อย อดใจบ่ไหวนี่จัดเลยเด้
เฮ้อ อีนางเว้าแต่แนวบ่เป็นตา
<laughs> กินแล้ว
เว้าโลๆ เลๆ เฮ้อ กินแล้ว
ได้หยังให้กินตอนเช้านี่แหละ
เฮากินหยังวะ
ลืมเลย กินไก่บ่ทันได้ไก่
เฮากินขั่วอันนั้นเด้นะ
ขั่วหยัง
ขั่วซี้น
ขั่วซี้น
โดย
กินของอาหารดีเนาะ
โดย
ตอนเพลนี่กินหยังเลยตอนเพล
เฮ้อ ว่าสิจักแลน่ะ ตำหอกมุงไปเลยแหละ
ตำบักหุ่ง
โดย
ไก่ไผล่ะฮะ
เฮ้อ ไก่เฮานี่แหละ
ไก่เจ้า
โดย
ต้มกินติเลย
เฮ้อ บ่ดอก
ต้มแล้ว คันเจ้าต้มนี่จะให้โล 20 ดอก
เฮ้อ ปะมันใหญ่ก่อนนะ
ฮะ
ให้มันใหญ่ก่อน
ให้มันใหญ่ก่อน
โดย
ทันใหญ่บ่ฮะ
เฮ้อ
แม่มันหั้นใด
เฮ้อ แม่มันบ่ดอก บ่กินดอกแม่มัน
เอาไว้หลายๆ ก่อนเนาะ
โดย จ่งไว้ก่อน
จ่งไว้ก่อน
โดย ให้มันใหญ่ ให้มันหลายๆ ก่อนจึงกิน
เมียเขาไหนเว้ย
ดอย
โดดแล้วบ่เขา
เฮ้อไปแต่เช้า
ไปแต่เช้าอ๋อ
ดอยไปซักเครื่อง
เอาไปแต่เช้าแต่น้อยเมียจะมาได้ค่ะ
เฮ้อ
เอากอดแน่โอ้คิดหอนแหง
เอ้ยนายนี่
<laughs>
เฮ้อเฮ็ดโลๆเลย
เอา
บ่น่านั่งอย่าเฮ็ดนั่นนะอย่าออกนะ
พูดพี่น้องเบิ่งที่ห่างกันผูกจะไปอยากใกล้บ่เลยคอยค่ะ
เพิ่มบ่ไกลดอก
แพ้ก็ นุ่งแพ้อีกเลย
อีนายนี่อยู่ดีๆนะ
มาอ่อยข่อยได้เจ้านี่
เออ
แม่นบ่
เฮ้อบ่นะ
บ่
โอ้ย
เสื้อก็ถอดออก
อยู่ดีนะ
คือว่าโกนหนวดออก
เฮ้อ
เทออก
เฮ้อบ่มีมิดา
ไม่ได้ไปสิเทหา
เอออีนายนี่
ไป ไปบ่
เฮ้อบ่น่าอย่าอีนางมันหายนะ
อีสานแท้หนวดก็สิหายบ่นี่
ดอย มันสิเข้าใจผิด
เบิ่ง นี่เทออก
เฮ้อ
แต่ว่าบ่คันเลยนี่
บ่นา บ่นา
จะมาไก่ข่อยนี่บ่คันนี่คันเลย
เฮ้อบ่นานะ
เบิ่งนี่
เฮ้อยาละบ่นี่นะ
ยาวอะไรไปไปตัดนี่สิเล็มให้นี่
เฮ้อบ่นา
บ่
ดอย
เป็นหยัง
เฮ้อปะให้นางมันแท้
ข่อยอยากแทะให้เจ้า
เฮ้อบ่ดอกมาให้ดอก
ไก่ข่อยนี่มันสิคันนี่
เออบ่นา
จักหน่อยสิพาไปจัด
เฮ้ออยู่ดีนะนาง
โอ้เสียงรถพี่น้องเอ้ย ลมแท้ๆเนาะมื้อนี้เนาะ
ดอย
เริ่มหนาวเลย รถเขาพี่น้องเอ้ย
เฮ้อ
เสียงรถนี่เด้อ
เฮ้อฮอดยามหนาวแล้วนะ
หอยยามหนาวแล้วเนาะ
ดอย
บ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาสามหาได้ข่อย
ดอย เฮ้อบ่หนาวดอก
ไปนะ ไปเอาเสื้อเจ้ามาให้ข่อยหน่อยไป
เฮ้อบ่นาเฮ้ออยู่ดีนะนะ
บอกเอาผ้าห่มเนาะ บอกไปตุ่มผ้าห่มก่อนเนาะคราวหนึ่งเนาะ
เออเว้าโลๆเลๆ
เบิ่งฟ้าก็เบิ่งนี่มันบ่แดด
เฮ้อ อยู่ดีนะนะ
ไปบ่เลย
เฮ้อบ่นา
จะบ่หนาวบ่เลยเจ้านี่แก้เสื้อซ้ำ
เออ อย่าจับนะ
<laughs> เจ้าก็บ่ได้เนาะพี่น้องโอ้ยบ่าพวกนี้เนาะ ป้าให้ไผล่ะจับ
เออให้นางเลยจ้ะ
ป้าให้เมีย
ดอย
ข่อยอยากเป็นเมียเจ้า
เฮ้อบ่ดอก
บ่ให้เป็น
บ่เป็นดอก
เป็นหยัง
เฮ้อ
อยากเป็นนี่
เฮ้อเฮาบ่มักนะ
เฮ็ดแนวใดล่ะสิได้เป็นเมียนี่โอ
เฮ้ออยู่ดีน้ะ
ย ข่อยมาแต่ละเทื่อนี่โอ้บ่ใจอ่อนแน่บ่ว่าพวกนี่บ่
เอออีนางเนี่ย
บ่ใจอ่อนบ่เลย
เฮ้อบ่นะ
เฮ็ดแนวใดเลยเนาะ
เฮ้อเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
หรือว่าสิให้จับสาวดอกบ่เนาะ
เออนายนี่
<laughs> เนาะ
ว่าเรื่องจอกเรื่องจัดอีกแล้ว
เอ้าเฮ็ดแนวใดก็สิได้เป็นเมียบ่ ลูกบ่สิเลี้ยงซอยไสเลยลูกไป
เฮ้ออีนางอยู่นำเฒ่า
ลูกจะหั่นบ่
ดอย
ไปนำแม่เฒ่า
ดอย
ไปหยังเลยไปส่งบ่
ดอยไปส่ง
ส่งไปไส โอ้บ่ว่าติเจ้าไปส่งแล้วเจ้าอยู่ผู้เดียวข่อยมาหาเจ้าแม่นบ่
เออบ่นะ
แม่นแล้วจะวางแผนหั้นนะ
เออบอลา
สงสัยเลย
เออนาง
คันบอกอะมาเท่าใดเห็นอยู่นำลูก
บอกไปจะทิพย์เด้
มาทีนี้เพิ่นว่าอยู่ผู้เดียวเสร็จพี่แหล้ว <laughs> เนาะ
เอออย่าว่าเรื่องเซ็ตเรื่องสัตว์นะนาง
บ่
ว่าแต่เรื่องแต่
ได้จัดโดนแล้วเด้นี่เนาะ
เออ
อยากตาลุบบ่
บอ
ฮะ
บอ
บ่
ดอย
ลองมาเลยนี่เอาคอแดงๆ
เฮ้อ ว่าไปเลย
เอามือนั่นนี่เจ็บบ่เซาไว้เนาะ
เออ
มือโอ้ เท่าใดปักโดนๆพู้น
มันนั้นแมวหาย
เซาดอกจัดให้แหน่ติเซาดอกมื้อนี้นี่
เฮ้อบนา
ไว้ติจักหน่อยเมียเจ้าสิมาเด้อห่า
เฮ้อ
ฮะ
เฮ้ออยู่ดีนา
จัดให้แหน่นะเซาดอก เนาะ
เฮ้อ
เนาะๆๆจัดให้แหน่เนาะ
ให้นางผู้เดียวนะ
ให้นางผู้เดียว
ดอย
คอยดิ
เฮ้อ เฮ้ออยู่ดีนานะ
<laughs>
เออว่าไปซื้อแสดง
เอ้า ก็มาเพื่อสิ่งนี้เลยนี่
เออ
<laughs> มาสัมภาษณ์เจ้าเลยแล้วก็ลมเจ้าเอา
เออ
เบิ่งมืออันนี้อ๋อ
เอออยู่ดีนะ
<laughs>
ไม่ได้นี่
ที่เพ้อบ่
เอ
<laughs>
ออย่าบอกอีกนะ
โอ้ยข้อยจะสิบนสิตกเลยนี่
เออนางนี่อย่าบอกอีกนะ
ก็บ่ได้ใกล้กันเด้อล่ะฮะโอ้ห่างกันเป็นเมตรไปกับเจ้า
เออ เพิ่มเมียเขาสิหายนะ
เมียสิหาย
ดอย
หายอีสังแหละมาล้มแต่ละเทื่อหั้นหายเบิดเลย
เฮ้อมื้อนั้นมันก็หายเฮา
หายได้ใด
เฮ้อมันเว้าเจ้าอยู่ไกลตะกอก
ฮะ อยู่ไกลแต่กล้อง
มันเว้าเฮาดอย
เจ้าตอบว่าได้ใดเลย
เฮาก็บ่ปาก
เดี๋ยวคือว่าเอ้าสิเป็นหยังแหละ ก็เขามาสัมภาษณ์จักว่าแนวนี้โอ
เฮ้อมั้นบ่เข้าใจดอกว่ามันบ่พังดอก
บ่พัง
ดอยมันหายเฮาอย่างเดียว
หายอย่างเดียว
ดอย
อ๋อบัดหน้าสิอยากเห็นเมียเจ้าสิเว้าให้เมียเจ้าฟัง
เฮ้อ เว้าแล้วนะ
อยู่ไกลซื่อๆเนาะ
ดอย
บ่ได้เป็นหยังเนาะ
ดอยเฮ้ออยู่ดีนะ
มีแต่
เออมื้อนี้
จับบ่ได้บ่แหละ
เฮ้อบ่ได้ดอก ย้านนางมันหาย
ย้านแต่เมียหายเนาะ
ดอย
บ่มีใจให้บ่เทื่อเนาะเจ้านี่เนาะ
เออบ่นา
เฮ็ดแนวใดเด้
เธอยันนางมันหายนะ
เอ้ย ย้านแต่เมียหาย บ่ได้หายดอกเมียเจ้า เมียเจ้าใจดี
เฮ้อ มื้อนั้นมันหายเฮา
มื้อนั้นก็หาย
โดย
หายซื่อๆ ຫັ້นแหละ สิเฮ็ดหยังได้
เออ บ่แล้ว บ่อยากให้เป็นแนวนั้นแล้ว
บ่เว้าเรื่องหายนะ บ่เว้าเรื่องเมียเจ้า เว้าเรื่องจัดนี่นะ
เฮ้อ
20 ดอก เอ้า เขา
20 ดอก
เจ้าหั้นนักจัดประจำหมู่บ้าน
เออ อยู่ดีนะ
แม่นอีหลีบ่
เฮ้อ คันเมียเฮาก็ได้อยู่ดอก
ข้อยเด้ล่ะ
เฮ้อ บ่ได้ดอก
ได้คือกัน
20 ดอก
20 ดอกบ่ได้
เฮ้อ ก็ได้หั้นแหละ เขาบ่อยากเฮ็ดนา
เฮ็ดเลย
เออ ได้นี่ นี่นะ
เอ้า จักหน่อยข้อยก็ตกเลยนี่
เออ
สิเป็นหยัง บ่เป็นหยังดอก ขอเลยเนาะ 20 ดอกเนาะ ถ้าให้ 20 ดอกนี่สิเมือเลย จักหน่อยเมียเจ้าสิมา ถ้าบ่แม่น บ่แม่นรถเมียเจ้าบ่หา
เฮ้อ บ่แม่นนะ
คันบ่แม่นก็ไปติแหละ
เฮ้อ กลางเว็นนานะ
กลางเว็นก็เขาเลยในป่ามันเลย
เออ
โอ้ ว่าละมาใจฮ้อนเด้พี่น้อง
เออ
เอาไปเลย
เออ อยู่ดีนะ
ไปเลยนี่
เออ
หั่น หั่น โอ้ เบิ่งคือบ่อยากเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดท่าทางลีลาขนาดนั้นว่าพวก
เฮาอยู่สวนมันบ่นะ
หั่น เพิ่นอยากจัดเลย
เฮ้อ คันบ่จัดนี่บ่แล้วบ่นะ
ฮะ
คันบ่จัดบ่เมือบ่
บ่จัดบ่เมือ
เออ
20 ดอกเนาะ แห่นุ่งแห่ยังตู้ไป <laughs> ไหว
คันบ่จัดนี่บ่เมือ
ฮะ
คันบ่จัดให้ 10 ดอก 20 ดอกบ่เมือ
บ่เมือแล้ว สิอยู่นี่เลย ถ้าเมียเจ้ามา เออ ถ้าเมียเจ้ามา เขาสิเฮ็ดแนวนี้ เออ บ่พวง รีบเมียเจ้า เจ้าเป็นผัวข้อยเลย
เธอบ่แสดง
<laughs>
เธออยู่ดีนะ
ฮะ
อยู่ดีนะ
ไปนะ
เออ
เจ้าอยากอยู่อะ ข้อยเฮ็ดหยังนี่ เบิ่งติ จะแกะเสื้อออกนี่ นี่
เออ อยู่ดีนะ
จะใส่บ่เสื้อ บ่ใส่แล้วเนาะ
เออ เออ อีนายนี่
ไปบ่เลย
เออ อยู่สวนมันบ่นะ
นี่นะ ไปทาง
เธอไปก็ไปนั่นไง
ไปเนาะ
โดย
ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย